สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตู้แบ่งปันไม้กันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตู้นี้กันก่อนนะครับ <coughs> ตู้นี้ก็จะเป็นไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่เสียส่วนมากนะ นี่เป็น ลูกไม้ด่างลายคล้ายอึ่งนะครับ สายแบบบิ๊กบึ้มเลยนะ กระถางห้านิ้วนะครับ ตัวนี้เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมให้ไปที่หนึ่งร้อยเลยนะ ไซส์เบิ่มเลยนะครับ นี่เป็น ล็อกสตาร์นะครับ เป็นไม้ม่วงนะล็อกสตาร์ ตัวนี้เอาไปที่ เอาไปที่สามร้อยบาทนะครับ คือทำด่างสวยยากมาก ต้นนี้ด่างสวยๆเลยนะครับ ล็อกสตาร์นะ กระถางห้านิ้วนะครับ <coughs> อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดของปีศาจแดงลูกตาลนะครับ ชั้นใบดกๆเลยนะ ไม้เมล็ด ผมอัพลงกระถางห้านิ้วไว้นะครับ ติดป้ายหน่อยๆนะ ก็ไปลุ้นต่อได้นะครับ ต้นนี้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดของปีศาจแดงลูกตาลนะครับ <coughs> พอดี อันนี้ก็จะเป็น เพชรบ้านปทุมนะครับ กระถางห้านิ้วนะ ป้ายสวยๆเลยครับต้นนี้ เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับ เพชรบ้านปทุมนะ ไซส์กระถางห้านิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดใบกลมๆนะครับ กลมบล็อกเลยนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะ นี่ก็รัตนรุ่งเรืองนะครับ กระถางห้านิ้วต้นนี้ก็เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับ ด่างสวยทุกใบนะ นะตู้นี้ก็มีประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะใหญ่เกินไปนะ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ ครับมาดูตู้นี้กันนะครับ นี่เป็น ลูกไม้ด่างป้ายนะครับ ด่างสวยทุกใบเลยครับต้นนี้ ไซส์ใหญ่มากแล้วนะ แต่ว่าไม้อยู่ในกระถางสี่ครับ เอาไปเปลี่ยนใส่แปดได้เลยนะต้นนี้ เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอครับต้นนี้สวยๆเลยนะ สวยมากครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็น ไม้ใบออกปลาคาร์ฟนะครับ เขาจะกลมก็ไม่เชิงกลมนะ ออกป้อมๆนะ ด่างลายปลาคาร์ฟเลยนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้เมล็ดนะ อันนี้ก็จะเป็นสวงอีสานนะครับสวงอีสานเอาไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้ไซส์กระถางห้านิ้วนั่น วันนี้ก็จะสะท้อนแสงแดดหน่อยนะ แดดกำลังมาครับ ตัวนี้เป็นดาวก้นบอลนะครับชื่อชื่อดาวก้นบอลนะ ตัวนี้ไปที่ห้าร้อยบาทนะครับไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะ เป็นไม้น้ำตาลป้ายเขียวนะครับใบใหม่ออกมาครับครึ่งเลยนะ ดาวก้นบอลนะครับ ห้าร้อยบาท เอาเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันบ้างครับ ครับมาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ อันนี้จะเป็น ราศีมีนกระถางห้านิ้วนะครับด่างสวยๆเลยนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทครับ ตัวนี้เป็นลูกไม้เมล็ดของปีศาจแดงลูกตาลนะหน้าออกมาดำเข้มๆแล้วก็มีลายแบบนี้นะครับ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะผมอัพไว้หน้าเข้มๆเอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้เมล็ดเลยนะต้นนี้ใบดกๆนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าชายกบนะครับ เขาตั้งชื่อจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับต้นนี้ผมก็รับเข้ามา เอามาตั้งแม่ไว้นะครับก็มาแบ่งก่อนเนาะเอาไปที่ เอาไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วล้นๆเลยนะเจ้าชายกบนะครับ อันนี้เป็น Heartbeat ครับไซส์ใหญ่ๆเอาไปที่ เอาไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับ Heartbeat ใหญ่ๆเลยนะ ห้านิ้วล้นๆแล้วครับ หมูหย่องครับใบกลมๆแล้วก็ ติดป้ายแบบนี้นะครับหมูหย่อง อยู่ในกระถางหกนิ้วเลยครับต้นนี้ ครับตั้งแม่ไว้เลยครับก็ เอาไปที่สามร้อยห้าสิบนะครับหมูหย่องแบ่งๆไปเลยครับ นี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใบกลมหน้าเข้มๆนะครับ หน้าเข้มๆด่างลายๆแบบนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อยู่ในกระถางห้านิ้วเลยนะ เป็นลูกไม้นะครับ ด่างลายๆตัวนี้ก็พิษชมพูครับป้ายสวยมากเลยนะต้นนี้ เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับพิษชมพูต้นนี้สวยๆเลยครับห้านิ้วนะ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ ครับมาดูตู้นี้กันอีกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นทองอำไพครับด่างสวยๆเลยนะ เอาไปที่แปดสิบบาทครับทองอำไพ นี่เป็น Sunset Sky นะครับ นี่หลอดใหม่มาก็ด่างสวยเลยนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ Sunset ศิลาหุ้มทองครับด่างสวยทุกใบเลยนะต้นนี้ เอาไปที่ เอาไปที่ห้าสิบบาทครับไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะ ศิลาหุ้มทอง อันนี้ก็จะเป็น เทพสุธานะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับด่างเหลืองสวยๆเลย ตัวนี้ก็นกยุงลำแพนนะครับห้าสิบบาทนะนกยุงลำแพน นี่โตขึ้นเขากัดลายสวยนะครับ นกยุงลำแพน อันนี้เป็นดาวประกายพฤกษ์นะครับ กาวไปที่ห้าสิบบาทครับตัวนี้ด่างเหลืองกระจายกระจายหมดแล้วนะ นี่ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับ แผงออกขาวอมแดงๆม่วงๆนะตัวนี้ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับศิลาหุ้มทองนะหน้าแผงๆนะครับ ตัวนี้ก็ศิลาหุ้มทองนะครับ นี่เขา แผงออกมาด่างเหลืองแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไปที่ไปที่ห้าสิบบาทพอครับใบเขามีตำหนินิดนึงนะ เหลืองๆสวยๆครับ ห้าสิบบาท อันนี้ก็ เป็นลูกไม้ออกมาก็ดุกม่วงๆแบบนี้นะ ตัวนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทพอครับ เดี๋ยวเขาติดด่างม่วงมาใบเดียวนะ ก็ไปลุ้นดูได้นะครับห้าสิบบาท ต้นนี้เขาด่างหลายใบแต่ว่าเขายังเล็กอยู่เนาะเอาไว้ก่อนดีกว่า ลูกไม้นะครับ อันนี้เป็น อะไรนะ พ่อค้าลืมเฉย เอาไปที่ ห้าสิบบาทนะครับพ่อค้าลืมชื่อครับต้นนี้ ดวงอมพรครับอ่อนออกละดวงอมพรนะห้าสิบบาท นายท้องเหม็นครับกระถางสี่นิ้วนะกัดสีมาแล้วนะครับ เอาไปที่สามสิบบาทพอครับนายท้องเหม็นนี่นะไซส์นี้นะครับ นี่ก็เป็นฉัตรทินกรนะครับใบดกๆก็ไปที่สี่สิบบาทนะครับ ฉัตรทินกร ตู้นี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะ ครับมาดูตู้นี้กันต่ออีกนิดหน่อยนะครับ มาดูว่าจะมีอะไรแบ่งกันบ้างนะ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับฟอร์มสวยๆเลยนะ ตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับลูกไม้ด่าง ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้เกาะเกร็ดนะครับเขาจะด่างขาวด่างเหลืองนะ ตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้เกาะเกร็ด ตัวนี้เป็น ราศีมีนนะครับแต่ว่าเขา กาบเขา ไม่มานะครับตัวนี้ไม่มีแข้งเลยนะไม่มีแข้งสักใบเลยน่าจะแผงนะครับราศีมีนต้นนี้ ก็ เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับด่างมาสวยๆเลยนะ ตัวนี้เป็นศาสตรามหาเทพนะครับเป็นไม้กัดสีสวยอีกหนึ่งตัวนะตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ โวเคโน่ครับหน้าเข้มๆใบเป็นเงาเลยนะ เอาไปที่ห้าสิบบาทครับต้นนี้โวเคโน่ ตัวนี้เป็นทองล้นฟ้านะครับด่างมาสวยๆเลยนะเอาไปที่ห้าสิบบาทครับ ดารานพรัตน์ครับต้นนี้ก็ด่างป้ายสวยๆก็เอาไปที่สามสิบบาทพอครับดารา อันนี้เป็นไก่เศรษฐีนะครับต้นเบิ่มเลยนะไม้อยู่ในกระถางสี่นะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาทครับไก่เศรษฐี พรมณีนะครับต้นนี้ก็เอาไปที่สามสิบบาทนะครับกาบใหญ่ๆเลยนะพรมณีต้นนี้ ล้นกระถางสี่นิ้วแล้วครับ สามสิบบาท พันท้ายนรสิงห์แผงใบยาวนะครับต้นนี้กัดลายมาเริ่มสวยแล้วนะไซส์โตแล้วนะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้รัตนรุ่งเรืองนะครับด่างสวยๆเลยนะ เอาไว้ที่ห้าสิบบาทครับ <coughs> พ่อค้าเสียงยังไม่หายดีนะครับเสียงยังแหบๆอยู่เลย ตัวนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับด่างสวยๆเลยนะตัวนี้ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับไม้ล้นกระถางสี่นิ้วมากๆแล้วนะ ห้าสิบบาทด่างสวยก็ทำยากอยู่นะครับมณี ได้มาไม่กี่ต้นหรอกครับส่วนมากจะไม่ค่อยด่าง ตัวนี้เป็นล็อกสตาร์หน้าเข้มๆครับแต่ว่าเขายังไม่เปิดด่างนะ เอาไปที่ห้าสิบบาทครับล็อกสตาร์ <coughs> อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ ใบแปลกๆนะนี่ เป็นลูกไม้เมล็ดนะใครชอบทรงใบแปลกๆแบบนี้นะครับผมให้ไปที่ห้าสิบบาทนะลูกไม้เมล็ดนะครับ ไม้ล้นกระถางสี่นิ้วแล้วนะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดของปีศาจแดงลูกตาลนะครับ ใบออกกลมๆเลยนะแล้วก็มีลายด้วยนะครับต้นนี้ เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอครับต้นนี้แบ่งๆไปเลยนะไม้เมล็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนุมานคลองเมืองนะครับชมพูหวานก็ไปที่สามสิบบาท ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดของปีศาจแดงลูกตาลนะครับ ใบดกๆเลยนะใบกลมบล็อกเลยครับต้นนี้ ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยนะครับเอาไปลุ้นต่อนะครับไม้เมล็ดล้นกระถางสี่นิ้วแล้วนะครับ ตัวนี้ก็พรพุทธะนะครับผ่ามาจากต้นพรพุทธะแผงนะเอาไปที่สี่สิบบาทนะครับเหลืองสวยๆเลย เลกาซี่ครับเลกาซี่ตัวนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทครับป้ายสวยทุกใบนะ ตัวนี้เป็นร่ำรวยนะครับ มีสองต้นนะครับกระถางนี้ เป็นไม้ที่ผมชอบนะครับร่ำรวย ก็แบ่งไปที่ห้าสิบบาทนะครับต้นนี้กระถางสี่นิ้วนะ นี่เป็น <coughs> เป็นกำปั่นทองนะครับเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับด่างทุกใบนะกำปั่นทอง แป๊บนึงครับ อันนี้ก็จะเป็น ทองคูณนะครับนี่เขาจะ มีสีทองเข้านะครับชื่อว่าทองคูณตัวนี้เอาไปที่ เอาไปที่ห้าสิบแล้วกันครับ ผมให้ไปกระถางห้าสิบเลย เป็นไม้ที่จำนวนยังน้อยนะครับทองคูณ ถางห้าสิบบาทพอครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เหลืองส้มนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลูกไม้ต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นะ เป็นไม้ทรงใบป้อมๆนะครับ เหลืองออกส้มๆนะ หนึ่งร้อยบาท มีหนึ่งเดียวกระถางสี่นะครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับ ต้นนี้เอาไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะ หนึ่งเดียวในจักรวาล นี่เป็นลูกไม้กระถางห้านิ้วนะครับ ใบเขามีช้ำน้ำอยู่หนึ่งใบนะครับ แต่เป็นไม้ด่างสวยเลยนะ ลายคล้ายอึ่งนะครับ ตัวนี้เอาไปที่ เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หลอดใหม่มาก็ด่างสวยนะ เดี๋ยวผมเด็ดใบช้ำน้ำออกดีกว่า เป็นไม้ที่ ก้านแข็งนะครับ ไม้ตัวนี้ แล้วก็ใบดกเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ครับวันนี้ก็สิบหกนาทีแล้วนะครับ ก็สนใจต้นไหนโทรสอบถาม เอาโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สอง นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ของผมจะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับสำหรับท่านที่โอน แล้วก็เก็บเงินปลายทางก็คิดไปราคาเดียวกันเลยนะครับ ห้าสิบบาทเนาะ ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ